ครับพบกับสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับ สวนทุเรียนภาคอีสานบ้านเฮานะครับ ทุเรียนฟื้นจากป่วยฤดูกาลที่แล้วนะครับที่แห้งแล้งนะครับ เราก็ได้พัฒนาระบบน้ำนะครับสปริงเกอร์ใหม่นะครับ ทุเรียนไม่สวยแต่ ระบบน้ำเรามาสวยมากนะครับดูการสวิงให้น้ำนะครับฟุ้งไปทั้งสวนนะครับ กระจุยกระจายนะครับ ปีนี้ก็ระบบน้ำก็ยังไม่ดีมากนะครับก็ ขึ้นอยู่กับว่าดีอยู่นะครับแต่ยังไม่ดีมากนะครับ เราก็จะพัฒนา การ ระบบน้ำให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ ทุเรียนนะครับ กับภาคอีสานของเราระบบน้ำหรือน้ำมีความสำคัญอันสูงสุดนะครับเพราะว่าทุเรียน ต้องการน้ำมากกว่าภาคใต้นะครับเพราะภาคใต้ อุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศหรือ ความชื้นสันทัดดีกว่าภาคอีสานนะครับภาคอีสานจะมีอากาศสามฤดูนะครับไม่ว่าแต่ฤดูแล้งฤดูหนาวและฤดูฝนนะครับมีสามฤดูนะครับส่วนภาคใต้นะครับทุเรียนเขาอยู่แค่ สองฤดูนะครับฤดูฝนกับฤดูแล้งของภาคใต้นะครับก็เลยกลายเป็นทุเรียนภาคอีสานจำเป็นต้อง ดูแล เป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ของเรามีทั้งฤดูหนาวนะครับร้อนก็ร้อน แบบ แห้งแล้งไปเลยนะครับ ทุเรียนเขาอาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยให้น้ำมากๆปรับอุณหภูมิ ความชื้นในสวนในสวนของเรานะครับคือการตั้งระบบน้ำ ให้ดีนะครับบริหารจัดการให้ได้นะครับไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะผ่านฤดูหนาวหรือฤดูแล้ง กว่าจะถึงฤดูฝนก็หลายเดือนครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับภาคอีสานที่ช็อกหนาวนะครับ ใบหลุดร่วงนะครับก็วิธีแก้ทางสวนก็มีการให้น้ำมากขึ้นนะครับและขยายวงน้ำให้กว้างไปอย่างน้อยเมตรห้าสิบหรือเมตรหนึ่งก็ได้นะครับถ้าน้ำเยอะก็ได้สักสองเมตรจะเป็นการดีที่สุดนะครับ คือช่วยได้ระดับหนึ่งครับและก็มีหลายๆอย่างเราก็ต้องดูปัจจัยด้วยนะครับว่าการให้น้ำให้ช่วงไหนดีนะครับที่เหมาะสมนะครับ ที่สวนเราก็ ตอนนี้ก็เวลาก็ช่วง สิบห้านาฬิกาเกือบสี่โมงเย็นนะครับเราให้น้ำนะครับ วันนี้ให้น้ำรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าอากาศไม่ร้อนมากนะครับเพราะว่า อากาศหนาวสองวันแล้วนะครับที่บุรีรัมย์นะครับ คอยติดตามผลงานต่อไปนะครับ